โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 1 ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3 เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ 8 กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ 136+000 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่น ๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ITDRT ประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน กับบริษัทไรท์เทนเนลลิ่งจำกัด เป็นผู้ว่าจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการประกอบด้วย บริษัท Asian Engineering Consultant Group บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทวิสิต Engineering Consultant และบริษัท WSP ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 1 กิโลเมตรที่ 136 ถึงกิโลเมตรที่ 141+850 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 136+400 ถึงกิโลเมตรที่ 141+600 ระยะทาง 10,400 เมตร 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 2 กิโลเมตรที่ 144+400 ถึงกิโลเมตรที่ 145+50 เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 144+840 ถึงกิโลเมตรที่ 145+100 ระยะทาง 260 เมตร 3. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 3 กิโลเมตรที่ 198 บวก 200 ถึงกิโลเมตรที่ 199 บวก 600 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 198 บวก 380 ถึง 199 บวก 550 ระยะทาง 2,340 เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง 1 เมตร งานรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างและอุปสรรคในโครงการ รายละเอียดของงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 ความก้าวหน้าการขุดอุโมงค์ ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 อุโมงค์ที่ 1 ระยะทาง 4,593 เมตร คิดเป็น 44.2% คงเหลือระยะทาง 5,807 เมตร อุโมงค์ที่ 2 ระยะทาง 260 เมตร ทำไปได้ 235 เมตร คิดเป็น 90.4% คงเหลือระยะทาง 25 เมตร อุโมงค์ที่ 3 ระยะทาง 2,370 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว รายละเอียดของกิจกรรมการก่อสร้าง Earth Excavation Earthwork Hard Rock Excavation ดำเนินการขุดตักเปิดหน้าหินเนื้อแข็ง รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,832 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 285,152.70 ลูกบาศก์เมตร Pipe and Drainage RCU Drain Type B ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำคอนกรีตรูปตัว U รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 156 เมตร ปริมาณงานสะสม 704 เมตร Tunneling Work Tunneling 1 Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class 3A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 4,140.66 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 62,080.45 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 14,290.26 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 171,302.57 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 4 ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพไม่ดีภายในอุโมงค์และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 10 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 25,338 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพแย่ภายในอุโมงค์และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 113.75 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 9,104.75 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินผุหรือดิน และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,599.98 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 17,375.33 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,171.58 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 17,243.54 ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 240 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 75,343.90 ตารางเมตร Steel Fibre ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fibre รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,795.19 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 27,715.19 ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 385.56 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 2,486.28 ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,717 อัน ปริมาณงานสะสม 21,084 อัน Pipe Forepoling ดำเนินการติดตั้งท่อเหล็กค้ำยัน เสริมเสถียรภาพหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,035 เมตร ปริมาณงานสะสม 10,539 เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 77.06 ตัน ปริมาณงานสะสม 407.97 ตัน Invert Concrete ดำเนินการเทคอนกรีต Invert ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 253.12 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 909.36 ลูกบาศก์เมตร Main Drain 500 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 9 เมตร ปริมาณงานสะสม 526 เมตร Cross Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำตามขวางภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 18 เมตร ปริมาณงานสะสม 42 เมตร Concrete Embankment ดำเนินการเทคอนกรีต Embankment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 214 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 592 ลูกบาศก์เมตร Tunneling to Portal Work Shotcrete with Weld Wire Mesh for Portal ดำเนินการ shotcrete ป้องกันลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 57.80 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 2,824 ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 300 อัน ปริมาณงานสะสม 580 อัน Weep Hole Perforate PVC Pipe ดำเนินการเจาะรูระบายน้ำบริเวณลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 67 อัน ปริมาณงานสะสม 152 อัน Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class 4 ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพไม่ดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 630.25 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 6,347 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินผุหรือดินภายในอุโมงค์และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,434.24 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 7,317.46 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Portal Support Class ดำเนินการขุดเจาะระเบิดและขุดขนวัสดุบริเวณปากอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 204.20 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 4,184.07 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 139.70 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,543.39 ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตาข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,007.68 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 6,621 ตารางเมตร Pipe Forpoling ดำเนินการติดตั้งท่อเหล็กค้ำยัน เสริมเสถียรภาพหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,032 เมตร ปริมาณงานสะสม 7,704 เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 52.20 ตัน ปริมาณงานสะสม 165.16 ตัน Tunneling Tree Tunnel Work Steel Fibre ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fibre รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,556 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 17,409.14 ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 4,798.75 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 11,060 ตารางเมตร Invert Concrete ดำเนินการเท Invert Concrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,303.05 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 8,003.05 ลูกบาศก์เมตร Main Drain 500 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 940 เมตร ปริมาณงานสะสม 1,990 เมตร Side Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,880 เมตร ปริมาณงานสะสม 3,980 เมตร Concrete Embedment ดำเนินการเทคอนกรีต Embedment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 199 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,728 ลูกบาศก์เมตร Cross Passage Steel Fibre ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fibre บริเวณ Cross Passage รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 942.59 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 942.59 ตารางเมตร Room for Equipment Tunnel Excavation for Cross Passage and Equipment Room ดำเนินการขุดเจาะระเบิดเพื่อทำ Equipment Room ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 57.87 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,242 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 112.03 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 185 ลูกบาศก์เมตร Steel Fibre ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fibre บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 285.11 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 285.11 ตารางเมตร Side Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 170 เมตร ปริมาณงานสะสม 17 เมตร สรุปความก้าวหน้าของโครงการเดือนเมษายน พุทธศักราช 2563 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบา-ชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ ทางกิจการร่วมค้า ITDRT ได้เริ่มดำเนินการกิจกรรมการก่อสร้างตามสัญญาว่าจ้าง ซึ่งความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2563 สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น 4.997% ผลงานประจำเดือนคิดเป็น 2.188% แผนงานสะสมคิดเป็น 45.791% ผลงานสะสมคิดเป็น 40.281% ช้ากว่าแผนงานคิดเป็น -5.510%